ได้ลองแล้วหม่าล่าทั่งสูตรต้นตำรับเจ้าแรกของไทยน้ำซุปมีให้เลือกถึง 6 แบบจะบอกว่าน้ำซุปเนี่ยแค่ 5 บาทเอง ยอมขับรถมาจากบางแสนเพื่อมาลอง savory หม่าล่าทั่งของที่นี่ เพราะเขาล่ำลือกันว่าน้ำซุปที่นี่เด็ดมาก ความว้าวก็คือพวกเองสามารถ DIY ชามโปรดของพวกเองได้เลยจะตักอะไรที่นี่มีหมดเครื่องทะเล หมูลูกชงลูกชิ้นเลือกได้เลยตามความชอบแล้วแต่ว่าอยากใส่อะไรในชามนั้น ที่นี่เขาก็จะชั่งเป็นขีดนะขีดละ 50 บาทน้ำซุปแค่ 5 บาทเอง นี่เองแล้วข้าโดนตกจากน้ำซุปของเขาเขามีน้ำซุปให้เลือกถึง 6 แบบแต่ข้าชอบอะไรรู้ไหมหม่าล่าสูตรเผ็ดชา น้ำจิ้มก็ถ้วยละ 10 บาทสามารถตักได้ไม่อั้นพวกเองและดูข้าเห็นชามนี้นะตะลึงมากสีน้ำซุปคือแบบอู้จัดจ้านแบบที่ข้าชอบเลย แล้วพอได้ลองชิมเข้าไปนะเองโอ้โห เนี่ยแหละสูตรนี้ที่ข้าชอบว่าแล้วทำไมมันถึงอร่อยเพราะเขาบอกว่าน้ำซุปของที่นี่เขาเคี่ยวนานถึง 6 ชั่วโมงทำให้ได้รสกลมกล่อมและนัวมาก ใครชอบแบบเผ็ดๆซ่าๆแซ่บๆแบบข้านั้นเลือกไปเลยน้ำซุปหม่าล่าแดงเสฉวน อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดชามากคือเผ็ดที่สุดแล้วตัวเนี้ยตอนแรกเพื่อนข้าไม่ได้อยากกินเพราะนางไม่ชอบหม่าล่า แต่ว่าพอเห็นสีน้ำซุปดูนางมาแย่งข้ากินทั้งหมดเลย2คนแล้วดูเองมันอร่อยมากอร่อยจนต้องข้าต้องถวายชีวิตให้อะเองร้านนี้อยู่ตรงสีลมเอชชั้น B1 มาลองได้
ส่วนสาขาอื่นๆพวกเองดูได้ที่หน้าไบโอได้เลย